เป็นคนที่ไหนอะ
คนขอนแก่นนี่
แล้วทำไมลุงแนบมาตอบ
แล้วมึงถามภาษาไทยเห็นยังเราบอกนี่
อ้าวอยู่ที่ไหนแน่
ขอนแก่น
ขอนแก่นเออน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 อ
เออ
เออ
คนขอนแก่นนะ
เขาเนี่ยถามมา
ไผคนขอนแก่นนี่
ค่อยนี่
เฮ้า คนขอนแก่นบ่เนี่ย
แมน
เอ้าคนภาคเดียวกันเลย
ยังมาหาบอกไปทัวร์หลาย
มาหาว่าทั่วไปไหน
เจ้าบ้านที่ไหนนี่
อันนี้อยู่กาฬสินธุ์
ฮะ กาฬสินธุ์ โอ้ยบ้านใกล้ๆกันโคตรพ่อโคตรแม่มึง มันเลยขอนแก่นเลยแต่พ่อเงินไปน้อยนึงเอ
กาฬสินธุ์น่ะ
กาฬสินธุ์บ้านอีหลีบอก
อีหลีอีหลีตัว
อย่ามาขี่ตัวเด้อ
บอกขี่ตัว
อยู่กาฬสินธุ์ โยมเพื่อหยัง
บ่ได้อยู่อำเภออยู่ในกาฬสินธุ์เลย
บ่ได้อยู่อำเภอเลยอยู่ในกาฬสินธุ์
อยู่ในกาฬสินธุ์
บ้านอยู่หม่องใด
อ่าอยู่ใกล้ๆหอนาฬิกา
มันใหญ่หอนาฬิกามาจากตังบ่
ใหญ่ยังอ่ะ
โอ้ใกล้ๆหอนาฬิกา
ใกล้กับหอนาฬิกาเลย
ขันขางหอนาฬิกาขางหอนาฬิกามีหยังเอา
โอ้ยโรงแรมใหญ่โรงแรมกาฬสินธุ์น่ะ
โรงแรมกาฬสินธุ์มันบ่
เออ
ในโรงแรมกะมีกะลี
เออ
อีพ่อแม่เฮ็ดหยังแดกกันอยู่บ้าน
อีแม่นี่ขายส้มตำ
โอ้โหขายส้มตำ
อีพ่อนี่ขายรถสามล้อ
โอ้โหสามล้อในกาฬสินธุ์นี่รถพ่อมึงบ่
มีคันเดียวกี่ขั้นทีมนะขายออกไปนะ
โอ้มายุ่งเทพโดนเหรอ
โดนแล้ว
นะว่าว่าบ่คือลาวเนาะ
โอ้มันสำเนียงมาบ้านในกรุงเทพ
มันเป็นเพี้ยนมันเป็นเพี้ยนนะ
มันเป็นเพี้ยนผมเว่าในกรุงเทพหมดแล้วตอนนี้
อ่าอย่างน้อยนาน้อยนาบ้านเขาเอิ้น
โอ้ยน้อยนาจะร้องพุ่งข่อยมาเนี่ย
ลองภูมิลองภูมิ
โอ้ยน้อยนาบ้านบ้านเฮาก็เรียกบักเคียบบักเคียบ
บักนัด
บักนัดกับสับปะรด
บักมี่
บักมี่น่ะขนุน
ตะคบ
ตะคบ บ้านกูกับคบคบเนี่ย
บ่แม่นลาวหรอกขี่ตัวแหละ
ขี่ตัวอีหยังอะไร
บ่แม่นลักษณะบ่แม่น
กาฬสินธุ์บ่แม่นลาวดิ
เออบ่แม่นลาวหรอกลาวอุปโลกกันลาวมึง
อ้าวใครเป็นคนอีสานกันแน่
นี่
เป็นคนอีสานต้องรู้จักจังหวัดอุบล
หูจัก
หูจักดี
อะไรที่ขึ้นหน้าขึ้นตาเมืองอุบล
ดอกบัว
เก่งมากแล้วดอกบัวจังหวัดอุบลมีกี่ดอก
สาม
มีกี่สี
สามสี
มีสีอะไรบ้าง
สีขาวสีเหลืองสีอมเฮิม
สีอะไรสีเออเมอนักร้องทางภาคอีสานเอ่ยใครขึ้นมานี่ร้องได้หมดทุกคน
โอ้ยมักขนาดเลยเนี่ย
ทุกคนเลยนะอ้าวขั้นแรกเลย ดาวบ้านดอน
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
พรศักดิ์ส่องแสง
หอ
เฮ้ยพรศักดิ์
เมื่อรัก
พี่ถูกลอยแพมันบ่ใส่ล้าวไปล้าว
กันใหญ่
ศักดิ์สยามเพชรชมพู
บ้านอาย
อยู่สารคามนาไม่นั้นศักดิ์สยาม
สมจิตบ่อทอง
แอบรักน้องนวล เป่าคำเป่าควนตามอตามงอนตามว่าว
เย็นจิตพรเทวี
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากไปทุ่งลุยลา
ชวีวันดำเนิน
เอาเอาเอา หูจักตัวแต่บอกหูมันห้องดังเพลงอย่าง
ลืมเพลงมันเพลงมันนานแล้ว
และทำไมไม่ร้องกันล่ะ
ห้องบ่ได้จำเพลงบ่ได้
เอาอย่างนี้ นักร้องที่ขึ้นต้นคำว่าเทพคือใคร
เทพพร
เทพเทือก
ไม่มีเทพเทือกสุวรรณเหรอเทพพรเพชรอุบลที่ร้องเพลงขึ้นต้นคำว่าหอม
หอมดอกไอ้แยง
ผักขยง
อ่า
ใครร้องเพลงนี้จบจะเชื่อว่าเป็นคนอีสาน
ห้องก่อน
เอามึงห้องก่อน
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนะ ร้องยามฟ้าห้องวนล้วน เขียดโมเขียดขากำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปันปวนฝนตกมาอยู่อีสาน
เอาละมาอีหลีตัว หอม
บ่มีลูกคอดอกเพลงนี้ หอมสดลวดไปเลย
แม่งมีสดลวดอีก แม่นยัง
เขาตีคอร์ดให้
หอม ดอกพักขยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดกันนาร้องยามสาวหอมหวนหวน เขียดโม่เขียดตะปาด
เขียดตะปาดบ้านพองแดกได้เหรอ บ่มีอ่ะเล่าอุปโลกขี่ตัว
ขี่ตัวมึงมึงขี่ตัว
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
อยู่กาฬสินธุ์
บ้านอยู่หมองไหน
ใกล้ๆหอนาฬิกา
ในข้างหอนาฬิกา
วิ่งแรมใหญ่น้ำแกสุรสิน
ในโรงแรมก็มีกะลี่